เราจะทำยังไงให้มีน้ำตลอดทั้งปี
แล้วเราเลี้ยงไว้ด้วยกัน
ผ้าไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจ
อย่าดึงกันอย่าดึงกันอย่าดึงกัน
นี่จอดีๆจอดีๆบึ๊บบึ๊บ
ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นเงา เพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ
การทำให้ดู สอนให้เห็น พูดให้ได้ยิน เป็นกระบวนการโค้ชที่จะช่วยให้เด็กสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้และเกิดสมรรถนะ อยากให้คุณครูเปลี่ยนตัวเองมาเป็นโค้ชชี้แนะ แนะนำให้เด็กได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างครูอารยเกษตร ให้สามารถโค้ชนักเรียนอารยเกษตรได้
สำหรับ 3D Plus นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับผู้บริหารนักร้อยเรียง D ตัวที่ 1 ก็คือ decision ก็คือทักษะการตัดสินใจ ซึ่งสำคัญมากผู้บริหารต้องตัดสินใจที่จะเลือกแนวทางของโรงเรียนให้มันชัดเจนเป็นเป้าหมาย D ตัวที่ 2 ก็คือ design ค่ะ การออกแบบรูปแบบในการพัฒนาสถานศึกษานะคะ เพื่อไปสู่เป้าหมายให้ได้ D ตัวที่ 3 ก็คือ development ก็คือการคัดเลือกสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อที่จะให้พัฒนาปรับปรุงแก้ไข
Rope แปลว่า ด้ายที่ฟันกันเป็นเชือกเกลียวที่เหนียวแน่น เราตอนนี้เราเป็น rope อยู่คือมาด้ายคนละเส้นหมด เราจะมาฟันกันยังไงเป็นเชือกที่เหนียวแน่น แล้วก็ดึงโครงการนี้หรือทำขับเคลื่อนโครงการนี้ให้ไปสู่เป้าหมายว่าเราสร้างเยาวชนได้ สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กได้ค่ะ
KID's Model ก็คือเพื่อเด็กพัฒนาเด็กแล้วก็สร้างเด็กนะคะ ให้เป็นอารยะนะคะ ครูต้องเริ่มจากการออกแบบวางแผนทั้งกระบวนการจัดการเรียนการสอน แล้วก็เนื้อหาสาระที่เราต้องการเพิ่มเติมเชื่อมเครือข่ายจากหลาย ๆ ที่ที่เข้ามาสู่เรา โค้ชที่ต่อจากคุณครูโรงเรียนบ้านโป่งเกตเป็นครูให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็คุณครูก็ไปโค้ชเด็ก เด็กก็โค้ชน้องค่ะ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ตรงนี้ค่ะ เราจะเติมไปเรื่อย ๆ เด็กเราอัปเกรดขึ้นเรื่อย ๆ โดยอัตโนมัติ เมื่อไหร่ที่เขาอิ่มตัวเขาจะขึ้นไปเป็นโค้ชทันที
เชื่อมั่นค่ะให้โอกาส
ผิดพลาดบ้างให้กำลังใจกันไปค่ะ ไม่ดีที่สุดไม่100%แต่นั่นคือการเรียนรู้ที่จะทำให้ KID Model เกิด Happiness Kid ได้จริงๆค่ะ
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านพลิกลงยังคงยืนได้ รากหยั่งลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนินเนา เพราะเรามีรากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทยให้มันยืนยง คุณพระช่วยทำรงราก